กราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speed Way ไม่ได้เจอกันหลายคลิปมากหลายสัปดาห์เลยนะ เพราะผมไม่ได้ลงเท่าไหร่2 เดือนนะมั้ง ก็วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง สนามสุพรรณบุรีพรุ่งนี้ ว่าถ้าใครติดตามผมใน TikTok นะก็จะเห็นผมมีน้องมีโอมาใหม่ก็คือน้องแชงผมตั้งชื่อว่าน้องแชงนะชื่อถุย ก็ น้องไม่เสร็จครับ ท่อก็ยังไม่มา เครื่องก็ยังทำไม่เสร็จ ก็เลย นี่แล้วผมเอาคันนี้ไปรถน้องชายผมเด็กแถวบ้านนี่แหละ ก็ตั้งใจจะไปวันนี้ด้วยที่สนามนครสวรรค์ แต่เขาเลื่อนครับผม ก็คง อะไรหลายๆอย่างแล้วก็ แสดงความเสียใจครอบครัวพี่บอยทรงเอด้วยครับผม ก็วันนี้เห็นคลิปพี่นิวเขาโกนิวเขาลงว่าเขาจะมาก็อยากเจออยู่อยากเจอมากผมนี่มีเขาเป็นไอดอลเลย ก็ใครไปก็ไป เจอกันได้นะ ไปคุยเจอทักทายได้ครับผม ก็ขอโทษทุกคนที่ติดตาม ก็ถึงอาจจะมีไม่มากแต่คงมีแหละคนที่เขารอผมทำคลิปอยู่ ขอโทษที่ไม่ได้ทำคลิปอะไรให้เลยครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผม เอาง่ายๆทางบ้านผม ไม่ได้มียศอะไรไม่มีฐานอะไรไง ก็เลย ทำงานหาเงินอยู่ ก็จะพยายามกลับมาทำคลิปครับผมแล้วก็พรุ่งนี้จะทำให้เต็มที่ที่สุด ก็กลับขอโทษอีกครั้งหนึ่ง สำหรับคนที่รอคลิปรอ ดูอยู่ ในเรื่อง stream เกมผมว่าผมจะไม่ stream แล้วเพราะว่า อุปกรณ์เราไม่ครบครับมันลำบาก ก็ช่วงนี้ก็เขินกล้องหน่อยไม่ค่อยไม่ได้ทำนานแล้วเนาะ ก็ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะครับผม ก็เป็นกำลังใจในการทำต่อก็พรุ่งนี้ หวังว่าจะถ้าเจอนะเจอพวกพี่นิวผมคงขอเดินเข้าไปหาเขาได้ไปถ่ายคลิปกับเขาสักนิดนึงขอสักนิดนึงติดเฟซใหม่ก็ยังดีขอเกาะบารมีนะครับ <laughs> ยอม เรามีเขาเป็นไอดอลเราก็อยากเจอ มีใคร มีคนไหนเป็นไอดอลแล้วไม่อยากเจอบ้างอ่ะจริงป่ะทุกคน ก็ใคร เจอก็ ทักได้ครับ แต่ผมคงไม่มีใครทักหรอกมั้งยังไม่ดังนะเนาะ ก็เดี๋ยวเอา110คันที่ผมมาให้ดูรูปไปเอาไปก่อนละกัน ก็ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามที่ยังไม่ลืมกันก็ฝากกดไลค์ด้วยครับผม ก็พรุ่งนี้ ว่าจะออกสัก9 โมงหน่อยครับ9 โมงออกสัก9 โมงถึงนู่นก็คง ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆแล้วน่าจะถึงว่าบ้านผมอยู่ชัยนาทนะไป สุพรรณแค่นี้เดิมบาง ก็พรุ่งนี้ใครไปก็ขับขี่รถก็ปลอดภัยครับผม เป็นห่วงทุกคนไม่อยากให้เรื่องเกิดขึ้นนะครับล่าสุดก็เพิ่งเป็นพี่บอยทรงเอไป ก็เสียใจด้วยครับผม เห็นไปดูคลิปพี่เบลก็น้ำตาซึมตามนะ จริงพี่เขานิสัยดีมาก แต่ผมก็เคยเห็นแกอยู่ที่สนามขอนหวันนะ แก friendly ดี แกพูดคุยตลกเฮฮา ก็นั่นแหละครับ เจอก็ทักทายกันได้ ขับขี่ใครขับรถกันไป หรือว่ายกกันไปก็ ระมัดระวังตัวเองครับ อันตรายไม่อยากให้ใครเกิดอุบัติเหตุครับ คนรู้จัก ก็ขอบคุณมากครับ คนที่ยังติดตามกันอยู่ยังไม่ลืมกัน ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมาก ก็ฝันนะสักวันนึงคงดังแหละ หรือเปล่า แต่ยังไม่ดังแน่ถ้ายังไม่ขยัน ก็ขอโทษที่หายไปเลย2 เดือนเต็มๆเกือบ3 เดือน ก็มันอะไรหลายๆอย่าง น้องบักแดงเทือกผมก็จะขายทิ้งนะผม ก็ มันหลายอย่างครับชีวิตตอนนี้ครอบครัวแย่ คง อีกนานเลย กว่าจะได้รถมาครบทุกคันสำหรับน้องซุปผมนะ ใครที่ติดตามที่ผมเคยพูดตอนนั้นว่าผมจะไปเอาออกมาได้แล้วครับ ก็ต้องอยู่โรงพักอย่างนั้นต่อไป ก็ถามว่าเสียดายไหม เสียดายมาก พอรถมาไม่มีอะไรมาเลย สภาพซื้อตอนได้มาไม่น้องไม่มีอะไรมาเลยครับ ล้อก็ดุ้งบังลมก็ไม่มีเฟรมก็แตก ผมมาปั้นใหม่ทั้งคันยันน็อต ยันดุม คนปั้นเขาจะรู้กันนะครับว่าปั้นมาแล้วมันรถมันถ้ามันไม่อยู่กับเรา มันจะเสียดายมาก ให้ขายยังไม่อยากขายเลยจริงๆ แต่ว่าเป็นไงทำไงได้เป็นไปแล้ว อย่าง เสียดายเสียดายมากเลย ไม่ได้คือ น้องซุปไม่ได้เข้า ในช่องเลยสักคลิปเดียว เพราะว่าผมเริ่มทำจากที่หลังไง ก็สำหรับใครติดตามน้องแชงหรืออะไรใน อยู่ติด TikTok อยู่ก็ ขอบคุณมาก น้องไม่เสร็จครับ ไปไม่ทันสนามหน้าแล้วกัน ก็พรุ่งนี้เจอกันครับทุกคน